นีสจัดไปชีวิตสดใสที่เลกาเนส วิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลในค่ำคืนนี้ครับเสาร์ที่สองธันวาคมค่ำคืนนี้คัดมาฝากสี่คู่ด้วยกันก่อนอื่นเราไปดูผลงานเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาวันที่หนึ่งธันวาคมบอกได้สั้นๆคำเดียวนะครับว่าเละสี่คู่ตายเรียบนะครับคู่แรกแบรนเดอร์เสมอเวเจนศูนย์ประตูต่อศูนย์ลอมเมลต่อหนึ่งลูกแพ้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งมอนซ่าแพ้ยูเวนตุสหนึ่งประตูต่อสองสกอร์ตามที่สังหรณ์ใจไว้เลยนะครับแต่ก็ไม่เปลี่ยนใจครับเราวิเคราะห์แล้วก็สรุปแล้วก็ <laughs> โดนกินเรียบนะครับลาสพาวมัสครับชนะเกตาเฟ่สองประตูต่อศูนย์สรุปสี่คู่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ำคืนวันศุกร์วันศุกร์สุดสยองของหลายๆท่านนะครับเป็นแบบนี้เป็นประจำนะครับโดนฟาดไปสี่คู่เรียบกันเลยทีเดียวค่ำคืนนี้หวังว่าจะได้คืนไปกันที่คู่แรกครับเวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีสตุตการ์ดเปิดบ้านรับการมาเยือนจากเวนเดอร์เบรเมนสตุตการ์ดต่อ หนึ่งจุดสองห้า ลูกควบลูกครึ่งนะครับสถานการณ์ล่าสุดของสตุตการ์ดเจ้าบ้านอยู่อันดับที่สามแข่งสิบสองชนะเก้าเสมอศูนย์แพ้สามมียี่สิบเจ็ดแต้มตามหลังจ่าฝูงอยู่แปดคะแนนครับในส่วนของทีมเยือนอยู่อันดับที่สิบสองครับเบรเมนแข่งสิบสองนัดชนะสามเสมอสองแพ้เจ็ดมีสิบเอ็ดคะแนนสิบครั้งล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันครับสตุตการ์ดชนะสี่เสมอสามแพ้สามนัดล่าสุดเมื่อต้นปีสตุตการ์ดเปิดบ้านแพ้เวนเดอร์เบรเมนไปศูนย์ประตูต่อสองไปดูผลงานล่าสุดนะครับห้านัดหลังสุดสตุตการ์ดชนะสี่แพ้หนึ่งถือว่ากำลังอยู่ในช่วงของฟอร์มฮอตเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะสามนัดล่าสุดเนี่ยชนะ สองศูนย์ สองศูนย์ สองหนึ่ง ในส่วนของเบรเมนทีมเยือนครับนัดล่าสุดแพ้เปิดบ้านแพ้เลเวอร์คูเซ่นศูนย์ประตูต่อสาม ห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะเพียงแค่ครั้งเดียวครับแพ้สองเสมอสองแล้วก็ย้อนลงไปอีกส่วนใหญ่แล้วเป็นทีมเยือนเนี่ยผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเบรเมนเมื่อเทียบฟอร์มกันแล้วคู่นี้คิดไม่ยากครับอยู่สตุตการ์ดรอเม็ดที่สองน่าจะชนะแน่ครับแต่ว่าจะผ่านเม็ดที่สองหรือเปล่าต้องลุ้นกันนะครับผลการแข่งขันที่คาดสตุตการ์ดชนะเบรเมนสองประตูต่อศูนย์คู่ที่สองไปต่อกันที่ลีกรองของสเปนครับเที่ยงคืนครึ่งซาลาโกซาเปิดบ้านรับการมาเยือนเลกาเนสจ่าฝูงครับสถานการณ์ล่าสุดของซาลาโกซาเจ้าบ้านอยู่อันดับที่สิบสี่แข่งสิบเจ็ดชนะหกเสมอสี่แพ้เจ็ดมียี่สิบสองแต้มส่วนทีมเยือนครับเลกาเนสเป็นจ่าฝูงแข่งสิบเจ็ดชนะสิบเอ็ดเสมอสามแพ้สามมีสามสิบหกแต้มหลังจ่าฝูงอยู่ในขณะนี้ครับสิบนัดสุดท้ายที่ทั้งคู่พบกันลิวซาลาโกซาชนะสองเสมอสองแพ้หกโดยนัดล่าสุดเมื่อต้นปีครับลิวซาลาโกซาเปิดบ้านชนะเลกาเนสสามประตูต่อศูนย์มาดูผลงานห้านัดหลังสุดของซาลาโกซาเจ้าบ้านนะครับห้านัดหลังสุดเสมอหนึ่งแพ้ถึงห้าในส่วนของทีมเยือนเลกาเนสห้านัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครครับเสมอสองชนะ สาม โดยเฉพาะเป็นการนัดชนะในนัดเกมเยือนด้วย ผลงานช่างสวนทางกันนะครับสถิติ Head to Head ก็ใช้ได้ครับและในส่วนของราคาก็เปิดมาครึ่งลูกหรือ ศูนย์จุดสองห้า สอง ราคาด้วยกันราคานี้ก็ต้องวัดใจทีมเยือนไว้ก่อนนะครับฟอร์มกำลังดีประกอบกับฟอร์มของเจ้าบ้านซาราโกซ่าย่ำแย่แพ้มาสี่เกมติดแล้วนะครับผลการแข่งขันที่คาดซาราโกซ่าแพ้เลกาเนสศูนย์ประตูต่อหนึ่งคู่ที่สามไปต่อกันที่ฝรั่งเศสครับแข่งเวลาตีสามน้องพบนีสสถานการณ์ของทั้งสองทีมครับทีมน้องอยู่ลำดับที่สิบเอ็ดของตารางแข่งสิบสามชนะสี่เสมอสามแพ้หกมีสิบห้าแต้มในส่วนของนีสดำรงตำแหน่งรองจ่าฝูงเป็นรองเพียงแค่เปเอสเชเท่านั้นนะครับแข่งสิบสามชนะแปดเสมอห้ายังไม่แพ้ใครมียี่สิบเก้าแต้มตามหลังเปเอสเชเพียงแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นเองสิบนัดหลังสุดที่ทั้งคู่พบกันครับน้องชนะสองเสมอสามแพ้ห้าผลงานล่าสุดของน้องเจ้าบ้านห้านัดเสมอหนึ่งชนะหนึ่งแพ้สามโดยเฉพาะสี่นัดล่าสุดยังไม่ชนะใครครับในส่วนของนีสทีมเยือนห้านัดล่าสุดชนะสี่เสมอหนึ่งแล้วก็แน่นอนครับย้อนไปตั้งแต่เปิดฤดูกาลทีมนี้ยังไม่แพ้ใครราคาล่าสุดนะครับนีสไปเยือนเป็นต่อ ศูนย์จุดสองห้า ฟอร์มก็เป็นต่ออันดับก็เป็นต่อเป็นต่อทุกอย่างแต่ราคาไม่แพงแบบนี้ก็ต้องต่อครับผลการแข่งขันที่คาดน้องแพ้นีสศูนย์ประตูต่อหนึ่งและทิ้งท้ายคู่ที่สี่กันที่ตีสามโอซาซูน่าพบเลียวโซเซียดาเจ้าบ้านโอซาซูน่าอยู่อันดับที่สิบสี่แข่งสิบสี่ชนะสี่เสมอสองแพ้แปดมีสิบสี่แต้มส่วนโซเซียดาทีมเยือนอยู่อันดับที่หกแข่งสิบสี่ชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้สามมียี่สิบห้าแต้มสิบนัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันโอซาซูน่าชนะสองเสมอหนึ่งแพ้เจ็ดผลงานล่าสุดห้านัดหลังของโอซาซูน่าห้านัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ถึงสามในส่วนของโซเซียดาทีมเยือนครับผลงานห้านัดล่าสุดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งชนะสามดูจากสภาพทีมดูจากผลงานล่าสุดแล้วและก็ดูจากสถิติ Head to Head แล้วโซเซียดาน่าจะมีโอกาสชนะมากกว่ากับราคาที่เปิดมาเพียง ศูนย์จุดสองห้า นัดนี้ต้องอยู่โซเซียดาครับผลการแข่งขันที่คาดโอซาซูน่าแพ้โซเซียดาศูนย์ประตูต่อหนึ่งและนี่ก็คือสี่คู่ที่คัดมาฝากทุกท่านในค่ำคืนนี้ครับค่ำคืนวันเสาร์ต่อสตุตการ์ต่อเลกาเนต่อนีสและก็ต่อเลียวโซเซียดาอาจจะเสียวนิดนึงเพราะว่าหนักไปทางทีมเยือนก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนแล้วค่อยตัดสินใจเชียร์ไปด้วยกันนะครับในค่ำคืนนี้ถ้าหากว่าชอบถ้าถูกใจรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจและก็กดติดตามด้วยนะครับค่ำคืนนี้ขอให้โชคดีลากันไปก่อนพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ